สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่รักและเคารพทุกท่าน ดิฉันครูตุ้ย ปรัชภาอภิวุฒิกาญจนาภา ผู้อำนวยการของสถาบันพลังปัญญา ลูกเก่ง ลูกดี ลูกมีความสุข ด้วย Power Brain System การเลี้ยงดูบุตรหลานของท่านให้มีศักยภาพสูงขึ้น มีความสุข เราจะต้องหาวิธีการใหม่ๆ ใช้ในการพัฒนา ได้แก่กิจกรรมที่สนุกสนานและเพลิดเพลิน เช่น Magical Map Sense Making Map Art for Future Visual Note และ Power Brain System ซึ่งทั้งหมดนี้สถาบันพลังปัญญามีผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยฝึกฝนบุตรหลานของท่านให้มีความสามารถที่ดีขึ้น ในหลายๆด้านจะส่งผลให้การเรียนนั้นดีขึ้น มีทักษะทางสังคมที่ดีขึ้น และสามารถเรียนรู้ได้อย่างชาญฉลาด คุณครูของสถาบันพลังปัญญาทุกท่านจะให้การเอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิด เน้นความเพลิดเพลิน ความสดใส และการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพของเด็กๆ ก็จะติดตัวไปอย่างถาวรและยาวนาน ท่านผู้ปกครองท่านใดสนใจอยากพัฒนาความสามารถของเด็กๆ ให้มีความสามารถที่ดีขึ้น เติบโตอย่างมั่นคง จิตใจดี มีเหตุมีผล มีสติปัญญาดี ขอเชิญติดต่อได้ที่ครูตุ้ย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า ลูกเก่ง ลูกดี ลูกมีความสุข ที่สถาบันพลังปัญญา